สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เสก โลโซทนไม่ไหวประกาศเลือกข้างชัดเจน ตอบโต้แลกกันคนละโพสต์สองโพสต์อย่างต่อเนื่องสำหรับการวิภากรสุขพิมายและเสือเศรษฐการสุขพิมายลูกและเมียของเสก โลโซ หรือเสกสรรสุขพิมายที่ก่อนหน้านี้ในไอจีเสกได้ออกมาฉะน้องดรีมแฟนเสือลูกเสกว่าขโมยเงิน ยี่สิบ ล้าน ก่อนที่ทั้งเสือและน้องดรีมจะออกมาตอบโต้เรื่องที่เกิดขึ้นว่าไม่เป็นความจริงและล่าสุดการวิภากรก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหวานฉ่ำที่ได้ควงสามีเสก โลโซไปเที่ยวพักผ่อนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ